มื้อนี้ขัดล้อบ่มื้อนี้
ครับผมเน้นล้อ
ป๊าดมื้อนี้รถตาล้างบ่ได้ติดฟิล์มมาใหม่ รถตาต้องอีกไม่เจ็ดมื้อค่อยสิล้างได้โอ้ยบ่รอแล้วเนาะรถตามื้อนี้
อาทิตย์หน้าครับ
อืม อู้ยเป็นตาซื้อให้อยู่ดอกเครื่องดูดฝุ่นก็ได้ขยันปานนี้ ไปซอยเขาล้างรถจนว่ากลับมาเอง
ไปล้างมือ
โอ้ มือขาวหมดเขาว่ามันมันบอกไปเอามือยกมือให้เขาเบิ่งว่ามือมันเปลี่ยนซั่นน่ะ
อืม
ป๊าด มาเล่นน้ำแฟบบ่
ครับ เปลี่ยนน้ำสบู่
ก็ย้อนมือมันเปลี่ยนอะไรล่ะมันว่ามือมันเปลี่ยนแล้วก็เลยเข้าไปหาข้างใน งานกันพี่น้องมาสิเนี่ย <coughs> กิจกรรมวันหยุด
ใช่เราก็บ่ดูแล
โอ้ยบอ
อัน
แต่มีเราเป็นคนบ่มักล้างรถ รถกระบะซื้อมาน่ะ
ที่แสดง
รถสดารถกระบะซื้อมานี่เราเพิ่งล้างเที่ยเดียว นอกนั้นมีแต่ค่อยล้าง แล้วก็เขาอันนั้น เขาล้างอย่างเดียวเพิ่งยังมี
มื้อนั้นข้อยข้อยเอารถออกไปแล้วมันใส่ตาลขาดไปเปิดไว้สูง
<laughs>
เราก็บ่เปลี่ยน
ต้องจมให้ตัว